อันนี้นะ
ครับ ได้เลยอย่างนี้มาดีใช่ไหม
ได้เลยกดได้เลยไหมเวลาเดินเลยไหม
เล่นเลย
อ่ะ
โอเคครับ
กัดคู่เลยนะครับกัดคู่เลยนะครับ
กัดคู่เลยครับ
ตายไปหัวเรือหน่อย
สายหัวเรือหน่อยครับหัวเรือก็กินอยู่
เรือก็โดนนะครับ
มาดูตัวหลังท้ายกัน
ดูที่ว่าเป็นช่อนทะเลคู่หรือเปล่า ดูนะครับ
มาลุ้นตัวไหนขึ้นก่อน
อ่ะ มันแล้วพี่ มาเดี๋ยวตัวนี้เกี่ยวกันใช่ไหม โอ้คนละตัวกันคนละตัวกันครับชนทะเล
คนละตัว คนละตัว ชนตะเลีย
เดี๋ยวลูกปีไปนู่นเลย
ครับ
ตัวหน้าเลยครับเดี๋ยวตัวหลังเดี๋ยวผมจัดการเอง ชนทะเลครับ พูดไม่ทันขาดคำครับว่าชนทะเลบึกบึก โอ้โห ซูมดูปลาหน่อยครับดูปลาหน่อยซูมดูปลาหน่อยครับพี่ โอ้ยชนทะเลกัดคู่นะครับพูดไม่ทันขาดคำนะครับ โอ้โห โอ้ย ยังจะอึดอีกครับยังจะอึดอีกครับ ยังจะอึดอีกครับโอ้โห ยังจะดื้อครับ โอ้โห เล่นเอาน้ำเช้าเหงื่อซิดเลยครับ หัวเรือว่าไงครับหัวเรือ หัวเรือเล่นไปเรื่อยๆเลยนะครับ มาครับ กระเป๋ามาครับ ยังครับ ไอ้ยยันละขา ไม่ ยอมครับยอมครับ ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบครับใจเย็นๆ อ่ะ โอ้ยดูปลาครับ โดนครับ เอาขึ้นมาก่อนครับสักหนึ่งตัวครับผม อย่าเพิ่งตัดนะอย่าเพิ่งตัดนะ
ไปลุ้นตัวหัวเรือกันต่อ
มาดูตัวหัวเรือนะครับ มาเดี๋ยวผมใต้ มาครับ อยู่ในกล้องนะครับ พูดไหมโห พูดไม่ทันขาดคำนะครับ ช่อนทะเลไปไหนหมด ลงก็จับคู่เลยนะครับ ไหนว่าอย่าเพิ่งย้อนเดี๋ยวครับตัวเดียวมันป่านซ้าย ขึ้นมาครับใจเย็นๆครับ ขาดหลุดขาดหลุดไม่รู้กี่ตัวแล้วครับเช้าเช้า
แจ้งเหรอวะ
ไม่ต้องไม่ต้องอย่าหย่อนเกินอย่าหย่อนเกิน เล่นเรื่อยๆครับใจเย็นๆเล่นปลาใหญ่ใจต้องนิ่ง น้ำแบบนี้โดนแบบนี้นะครับ มาดูครับของพี่ก็จะไซส์ไหนนะครับ
โอ้ย ยังไม่เห็นตัวเลยครับ
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆเล่นไปเรื่อยๆครับ วันนี้คลื่นลมอากาศเป็นใจนะครับผม เมื่อวานโห วิ่งกัน วิ่งหนีลมหนีคลื่นนะครับไม่ใช่วิ่งอะไรนะ
เล่นมั่งนะไม่ตัว
ครับ ไอ้ตึงอีกสักนิดครับพี่กิ๊กกิ๊ก
เบรกเหรอ
ครับครับ เออ มันนอนจนเกินไป
นักต่อย
รู้ครับ
เบรกโอนผมวะ
รู้ครับว่ามันหนักครับ
มันไม่ใช่เบรกโอนผมวะ
ครับ ปลามันมีไซส์ครับ
ปลามีไส้
อีกสองคิกครับพี่อีกสองคิกใส่จ็อกกี่ปอนด์ครับ
สามสิบครับ
สามสิบ เออครับ เออครับไอ้มันฝืดๆอยู่แบบนั้นแหละครับเออครับ ฝืดๆหน่อยๆนึงสามสิบปอนด์เล่นใจเย็นๆครับ
ไปปาเบ้อันนี้
ไม่ต้องกลัวครับตัวไหนของเรามันก็ของเราอยู่วันทั้งค่ำครับ อย่าไปซีเรียสกับปลาหลุดปลาขาดนะครับ
ไม่ก่อนเลยไม่ก่อน
เจอสองตัวนี้เหงื่อย้อยเลยครับ ระวังนะครับระวังปลามันมุดท้องเรือนะ สายนะครับสาย เอาสายข้ามไปฝั่งนู้นได้ไหมพี่หัวเรือนุหัวเรือนุ ลุกขึ้นไปยืนหัวเรือเลย
เดี๋ยวจับข้ามไปดิเดี๋ยวผม
เออ กันเบ็ดที่เสียบเอาออกก่อนครับกันเบ็ดที่เสียบเอาออกก่อน มันดูจดยาวๆกันเลยนะครับ
เล่นไปเรื่อยเล่นไปเรื่อย
เอาช้อนนะครับไม่เอากระเบนนะพี่ <laughs> โดนมานักต่อนักแล้วครับโดนกระเบนนะ
กระเบนกินเยอะจิ๊กเลย
มันไม่ใช่กินแต่ว่ามันไปติดปีกมันนะ
อ๋อ
แต่ตัวนี้น่าจะเป็นยังเป็นช่อนเนี่ยนะว่า เล่นจัง ค่อยๆเยอะมันขึ้นมาครับ เริ่มจะเก็บขึ้นมาได้เรื่อยๆนะครับ
เคี่ยวลงไปแล้วล่ะ
ค่อยๆเยอะมันขึ้นมาครับ
นี่ว่าตัวตีโอ้ยเยอะนั่นเลย ได้แล้วก็โอ้ยโอ้ยเยอะไปเลย
ปนพญานาคไปแล้วนะครับสองรอบนะครับวันนี้ น้ำเช้าคนหัดนะครับ
ว่าเรือตรงกุ้ง เหนื่อยไหม
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับเหินขึ้นมาแล้วครับ มีกู้มันตามไหมครับพี่
อืม คุยมาอยู่ว่าเรืออะไรสิ
ครับ
ลงไปเลยนะ
ระวังครับระวังครับ
ไม่แข็งอะไรวะ
ไปนู่นเลย
มานี่เนี่ย
เรือ
ไม่
มานี่แล้วใช่ไหม
กันกันเอามันได้
ลงลงอัดไปเลยอัดตรงเรือไปเลย
โอเคโอเค
เอาป่ารถละ
<laughs> เออ
ผมไม่ถนัดยืน อืมรถไปทางนู้นเลยลาว
เอา
นี่นี่อยู่ตรงนี้เลย
งัด
อายาอย่าเปล่าออกไปเต้นที่เกี่ยวเลยละ
อีกสักกิ๊ก ปลามันเริ่มจะหมดแล้ว เบ็ดมันยังหอนอยู่ ท่านผู้ชมก็ลุ้นกันนะเยี่ยวเล็ดเลยครับ เก็บมาครับเก็บมา ใกล้แล้วใกล้แล้ว มันเริ่มแล้วครับ
ขึ้นเลี้ยวนี่แหละเขา
ไม่ไกลแล้วไม่ไกลแล้วขึ้นตัวแล้ว
สิบบวก
สิบบวกหรือว่าสิบอ้วกครับ
สิบอ้วก
สิบพวก
สิบบวกหรือว่าสิบอ้วกครับโอ้โหยิดกี้ สิบบวกก็สิบบวกเลยครับ
สิบสิบอ้วก <laughs>
คิดว่ามันตัวเล็กๆครับ แต่ที่ไหนได้ครับมันมีไซส์ ปลามันมีไซส์อะ เริ่มแล้วครับปลามันเริ่มจะหมดแล้วครับปลามันเริ่มจะหมดแล้วครับ
เดี๋ยวก็ คนรุ่นเดี๋ยวแต่ขี้ฝานั่นแหละ
ปลามันวนลังลังไว้อยู่เฉยๆครับ ให้กั้นลงต่ำๆอีกสักนิดดิเออแต่เดี๋ยวเวลาปลามันมวนมวนทอง อ่าโอเค
นี่คือเพียงไม่ตันโกะ
เอา เยอะมันขึ้นมาครับ
เรืออย่างไม่
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่อง YouTube ด้วยนะครับผม ลงตกปลากับเรือไถปรีชานะครับทะเลตรังครับผม สนุกสนานครับเงงาปาร์ตี้นะครับ
เราไปยัง เราไปยัง
นั่น
ไปยังนอนเลย
ขึ้นมา มันนอนเลย
หายท้องนะครับหายท้องแล้วครับใจเย็นๆครับใจเย็นๆ
เอา
เเล่นปลาใหญ่ใจต้องนิ่งนี่นะครับที่เขาบอกว่า ตัวนี้สิบบวกจริงๆนะครับสิบอ้วกนะครับไม่ใช่ <laughs> ตั้งบวกตั้งอ้วกเลยครับ เอาแม่นๆนะครับพี่แกไม่ต้องรีบนะครับเอาให้ปลามันอยู่อยู่ให้ดีนะครับ ใจเย็นๆ มันก็หมดแล้วครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับใจเย็นๆให้ได้หน้าให้ดีแล้วก็ตะขอนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอีกรอบนึงอีกรอบนึงอีกรอบนึงครับอีกรอบนึง
โอ
น้ะ
ยังมัดไม่มียังมีก๊อกสองเหรอลูก
ยังวิ่งนะครับ
ก๊อกสามก๊อกสี่ไม่ใช่ก๊อกสอง
วันนั้นเนี่ยไอ้วันนี้กินตัวลุก ต้องตู้เกียงไว้
โอ้โห
ตู้ย
โอ้โห
ตู้ยเพื่อนมาช่วยอ่ะ
เอาโอเคครับเดี๋ยวก็ชมมันจดที่สองนะครับจดนี้หมดไปก่อนครับหนึ่งจดครับ
โอ้